สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทุกคนเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมจะพาชม การทำฝ้ารอบนอกนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับอันนี้ก็คือ ในส่วนภายในนะครับ นี่แหละครับจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับไม่ใช่ฝ้าแขวนนะครับอันนี้ ด้านหลังนั้นก็คือต้องมุงกระเบื้องเข้ามานะครับอันนี้ เป็นกระเบื้องนะครับไม่ใช่ ซีแพคโมเนียนะครับไม่ใช่เมทัลชีต แล้วทีนี้ช่วงที่หลังคาด้านหลังมันต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำฝ้ารอบนอกด้านหลังก่อนนะครับนี่นะครับ ถึงจะมุงกระเบื้องได้นะครับเพราะว่าระยะจาก หลังคาตรงนี้ขึ้นไปหลังคาชั้นบนนั้นอยู่ประมาณไม่เกินหกสิบเซนนะครับ ถ้าไม่ทำฝ้าด้านบนแล้วมันจะ ทำให้การทำฝ้าด้านด้านบนนั้นนะครับมันจะยากนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยลงมาทำด้านล่างต่อเป็นช่วงๆนะครับเนี่ยนะครับ นี่คือคือรอบนอกนะครับอันนี้เขาทำไว้เป็น เคิร์ฟ เพื่อความสวยงามนะครับเป็นบัวรอบรอบบ้านนะครับอันนี้ก็คือด้านบนผมจะให้ดู แผ่นที่ใช้นะครับวันนี้จะเป็นแผ่นยิบซ้ำกันชื้นนะครับ นี่นะครับ หลังคาที่มุงขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ต่ำนะครับ นอนก็ยิงไม่ได้นะครับใช้สว่านยิงไม่ได้นะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องทำด้านบนลงมาหาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับกระทงก็คือใช้ซีลายอันนี้นะครับ ระยะของ ฝ้าก็คือ สูง จากเชิงชายขึ้นไปอยู่ประมาณเจ็ดเซนนะครับอันนี้ ทำแบบ ไม่ต้องใช้ซีลายเยอะนะครับความ กว้างออก ทั้งสองฝั่งแต่ละด้านอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวจันทันนะครับเป็นโครงสร้างของฝ้ารอบนอกเลย นี่นะครับ อันนี้คือด้านในอันนี้ก็คือด้านนอกนะครับโครงสร้างจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ แผ่นกันชื้นจะเป็นสีเขียวๆนะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับแผ่นหนึ่ง สามตารางเมตรนะครับ โป๊ะเสร็จส่วนรอบๆข้างก็ใช้แดบซิลิโคนอุดอุดให้รอบนะครับในส่วนนี้ บางบ้านนะครับบางพื้นที่บาง เจ้าของก็อาจจะใช้ฝ้าที่เป็นแผ่นระบายนะครับแผ่นระบายก็จะอยู่ที่สี่สิบบาทขึ้นนะครับแล้วแต่ลายนะครับแล้วแต่รูระบายสวยงามแค่ไหนก็แพงขึ้นนะครับทุกวันนี้ก็แผ่นระบาย จะมีแบบกันแมลงด้วยนะครับสมัยก่อนจะไม่มีนะครับแผ่นระบายก็คือเป็นรูแบบนี้นะครับผมจะให้ดู ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่า วิธีการติดตั้งก็อาจจะใช้ตัวกระทงโครงสร้างเนี่ยโครงข้าวเนี่ยเยอะหน่อย เพราะว่าต้องไปซอยในส่วนของระยะสี่สิบ สี่สิบเซนนะครับ แต่ถ้าเป็นแผ่นยิบซ้ำก็คืออาจจะตัดขึ้นไปเป็นสองเมตรสี่สิบเลยก็ได้นะครับ มันก็จะได้ช่วงยาวไปเลยนี่ซ้ายขวาก็จะมาประกบกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือด้านหน้าของบ้านนะครับ ด้านขวามือสุดผมก็จะเป็นด้านข้างนะครับอันนี้ แข็งแรงนะครับใช้สกรูน็อตสีดำ ใช้สกรูน็อตปลายสว่านยิงติดกับโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กเป็นจันทันได้เลยนะครับ เนี่ยครับ รูปร่างก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับทำโครงเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นงาน ติดตั้งแผ่นนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็ รบกวนช่วยกรุณากดติดตามนะครับงานเกี่ยวกับด้านช่างนะครับผิดถูกอย่างไรผมต้องขอโทษไว้นะครับคลิปหน้า จะพาชม เกี่ยวกับงานช่างต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ